สวัสดีครับน้องๆ เรามาพบกับข้อสอบมหิดล M Map to MWIT นะครับ
มาพบกันอีกตอนแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ M Map to MWIT ในตอนที่มีชื่อว่า กำลังไฟฟ้าในมหิดลวิทย์ จะยากง่ายสักแค่ไหนสำหรับเทคนิคในตอนนี้ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
วันนี้พี่เอาเรื่องของกำลังไฟฟ้ามามาใช้ ซึ่งเวลาเราพูดถึงกำลังไฟฟ้าเนี่ย เราจะมองเห็นส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้ารอบตัวเราต่างก็ใช้หลักการเรื่องพวกนี้ อย่างตัวหนึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวหนึ่งที่ตอนนี้เป็นที่นิยมแล้วน้องๆอยากถือติดมือมากๆ คืออะไร iPad ใช่ไหมอยากได้ iPad กันมาก ถ้าน้องไปดูประวัติของ iPad เนี่ยเราจะค้นพบว่าสตีฟ จ็อบส์เป็นต้นตำรับใช่ไหมเป็นเจ้าของต้นคิดเรื่อง iPad นะแต่ว่าถ้าเราไปมองย้อนชีวิตของสตีฟ จ็อบส์นะครับเขาเคยมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่บอกมา ตอนที่เขาตรวจพบตัวเองเป็นว่าเป็นมะเร็งในตับ ตอนนั้นเขาพบว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นมะเร็งในตับระยะสุดท้าย แล้วพอหมอบอกผล เขาก็กลับมาที่บ้านพร้อมกับความเซ็ง จะไปบอกลูกเมียยังไงก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเป็นมะเร็งตับเนี่ยเป็นมะเร็งชนิดที่ประมาณสองเดือนก็ต้องตาย เพราะถือว่าเป็นมะเร็งที่ตายเร็วที่สุดชนิดหนึ่ง แต่ว่าเขาก็ทำใจแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยไปตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ คือสแกนคอมพิวเตอร์ที่โรงพยาบาล ก็พบว่ามะเร็งของเขาเนี่ยเป็นมะเร็งชนิดเนื้อร้ายที่สามารถผ่าตัดรักษาได้ เขาก็เลยรอดมา แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดไว้ในใจว่าทุกๆเช้าที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาจะทำให้ทุกๆวันเสมือนว่าเป็นวันสุดท้ายของชีวิต อะไรที่มันสำคัญเนี่ยเขาจะทำให้หมด ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นวิธีคิดที่ ของคนที่พูดง่ายๆคือเป็นผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของโลกที่คิดแบบนี้แล้วสามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีๆมาให้พวกเราได้นะเพราะนั้นตอนนี้เวลาเหลืออยู่น้อยมากน้องนะถ้านับเป็นวันเนี่ยก็เรียกว่าไม่ครบ ห้าหก สัปดาห์ดีนะเพราะนั้นน้องก็ต้องใช้เวลาที่มีเหลืออยู่ในการสอบเข้ามหิดลเนี่ยให้เต็มที่ให้ไม่แพ้สตีฟ จ็อบส์ของเรานะครับอ้าวเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันเลยดีกว่านะในข้อนี้เรามี map มาให้นะครับ อันนี้คือ map ของกำลังไฟฟ้าที่น้องรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหม P เท่ากับ วี ไอ I กำลังสอง R V กำลังสองส่วน R แต่ว่าเวลาเราพูดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีคำว่าสเปคหรือค่าที่อยู่บนป้ายเครื่องใช้ไฟฟ้าระบุออกมาครับ อย่างเช่นที่ปรากฏอยู่บนข้อสอบนี้ ระบุไว้ว่า หก โวลต์ สิบ วัตต์ ก็แปลว่าถ้าเราใช้กับไฟ หก โวลต์ มันจะขับกำลังไฟฟ้าหรือกินกำลังไฟฟ้าออกมา สิบ วัตต์นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยไปต่อใช้กับไฟ เช่นเอาไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ในเมืองไทยไปต่อกับสเปค สองร้อยยี่สิบ โวลต์บนป้าย อย่างนี้เราเรียกว่าต่อ ตรงสเปคใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้กับไฟหนึ่งร้อยสิบโวลต์ก็เรียกว่าไม่ตรงสเปคแต่ละกรณีจะมีวิธีคิดที่แตกต่างกันนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตามเราจะพบว่าในเครื่องใช้ไฟฟ้าค่าอะไรในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีค่าแน่นอนเสมอ ความต้านทานใช่ป่ะความต้านทานในเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับจะมีค่าแน่นอนเสมอนะเราพี่ใช้เป็น R dash แล้วกันเป็นค่าที่แน่นอนตายตัวเสมอเพราะฉะนั้นเวลาเราไปดูในเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆแล้วเราเอากฎของโอห์มมาเทียบนะครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ เราจะพบว่าทันทีที่ความต้านทานมีค่าคงที่เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆหากรับกระแสได้สูงสุดเท่าไหร่ มันก็จะรับความต่างศักย์สูงสุดได้เท่านั้นถูกไหมรับความต่างศักย์สูงสุดได้เท่านั้นเวลาเราอยากจะรู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทันทีที่เสียบปลั๊กแล้วมันจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งเราจะดูจากค่ากระแสหรือค่าความต่างศักย์ก็ได้ถูกไหมก็ได้เพราะว่ามันสัมพันธ์กันมันสัมพันธ์กันในโจทย์ข้อนี้นะครับยังไม่ได้มีคำถามนะเขาบอกงี้ครับว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นหลอดไฟชนิดเดียวกันสามหลอดหกโวลต์หกโวลต์หกโวลต์โดยใช้กำลังมีกินกำลังสิบวัตต์อันนี้คือค่าบนป้ายกับข้างล่างนะครับมีหลอดไฟสองหลอดแปดโวลต์สิบสองวัตต์ ต่ออนุกรมแถวล่างและแถวบนโดยล่างกับบนมาขนานกันอีกทีหนึ่งนะถามว่าถ้าเราต่ออุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปเขาเรียกว่าอะไรครับข้อสอบมหิดลเจอบ่อยนะ ถ้าเราเขียนอย่างนี้เราเรียกว่าความต้านทานถ้าเราใส่ตัวนี้ปาดเข้าไปเป็นความต้านทานที่ปรับค่าปรับค่าได้ถ้าพี่เขียนแบบนี้เรียกว่าแบตเตอรี่ถ้าพี่ใส่แบบนี้ก็เรียกว่าแบตเตอรี่ที่ปรับค่าปรับค่าได้ก็คือค่าโวลต์หรือความต่างศักย์สามารถปรับเปลี่ยนได้นั่นเองคำถามถามว่าจากวงจรนี้ถ้าเกิดว่าเราทำการทดลองเราจะสามารถปรับความต่างศักย์ได้มากที่สุดเท่าไหร่ครับอ้าวใครได้ตอบเลยเอาเสื้อตัวนี้ไปเลย เราจะสามารถปรับความต่างศักย์ตัวนี้ให้เพิ่มขึ้นไปได้มากที่สุดเท่ากับเท่าไหร่หลอดจึงจะไม่ขาด หลอดจึงจะไม่ขาดครับ โจทย์แบบนี้มหิดลออกบ่อยนะต้องไปนะไปฝึกดีๆเท่าไหร่ครับชัวร์ไหมได้ยัง เท่าไหร่ครับความต่างศักย์ตรงนี้เพิ่มขึ้นไปได้มากที่สุดเท่าไหร่หลอด ถึงจะไม่ขาดห้ามขาดแม้แต่หลอดหนึ่งนะถ้าหลอดแรกขาดก็คือเรียกว่าเกมเลย game over เลยนะครับ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมข้อนี้เนี่ยใช้หลักการ แม่นๆไม่ต้องไม่ต้องทดเลขเนาะ นะไม่ต้องทดเลขเลย อ้าวได้ไหมอ้าวเรามาดูกันเรามาดูกันในโจทย์ข้อนี้ พี่ถามง่ายๆนะถ้าเกิดว่าเราเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อเมริกาครับอเมริกาเนี่ยเราไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ ยู เอส เอ แล้วเขาติดป้ายเครื่องใช้ไฟฟ้าว่าหนึ่งร้อยสิบโวลต์ หนึ่งร้อยสิบโวลต์เนี่ยเรียกว่าความต่างศักย์ที่อยู่บนเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกไหม เราไปหิ้วมาจากอเมริกาเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นของนอกเจ๋งมากแต่ดันโง่ครับเผลอไปเสียบปลั๊กเมืองไทย เผลอไปเสียบปลั๊กเมืองไทยปลั๊กเมืองไทยความต่างศักย์ที่แท้จริงเท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ใช่ป่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องใช้ไฟฟ้าของอเมริกา ระเบิด ไม่ไม่ถึงขั้นบูมแบบไอ้พวกพลีชีพนะแต่ว่าเครื่องมันจะเจ๊งใช้ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเราไปใช้ความต่างศักย์เกินอะไรครับ เกินค่าที่ระบุถูกไหมจากที่พี่บอกไปแล้วว่ากระแสทนสูงสุดเท่าไหร่ให้เราดูจากความต่างศักย์เพราะฉะนั้นทันทีที่เราเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าไปใช้กับความต่างศักย์ที่เกินค่าที่ระบุบนตัวมันเนี่ย ถ้าเป็นหลอดไฟหลอดก็จะทำไม หลอดก็จะขาดถูกป่ะกรณีข้อนี้เราจึงใช้หลักการนี้มาช่วยนะครับว่าถ้าตรงนี้เนี่ยมันมีความต่างศักย์เป็นแปดโวลต์เป็นแปดโวลต์ทันทีที่เราเอาแปดโวลต์กับแปดโวลต์ต่อเข้าด้วยกันมันจะรับตัวนี้ได้มากที่สุดก็คือแปดโวลต์ตรงนี้และแปดโวลต์ตรงนี้ถูกไหมและกรณีถ้าแปดโวลต์กับแปดโวลต์เนี่ยมาต่อเข้าด้วยกันเนี่ยเราก็จะพบว่าทั้งหมดนี้เนี่ยรับได้มากที่สุดคือเท่าไหร่ครับ สิบหกโวลต์ถูกไหมเพราะตัวนี้มันเป็นหลักของการแบ่งอะไรนั่นเอง การแบ่งแรงดันไฟฟ้าจำได้ใช่ป่ะถ้าเกิดว่าต่ออนุกรมกันเนี่ยกระแสจะเท่าแต่ความต่างศักย์แบ่งถูกไหมความต่างศักย์แบ่งแต่เนื่องจากสองตัวนี้มันเท่าๆกันมันก็เลยแบ่งโวลต์เท่าๆกันโวลต์ที่แบ่งแล้วแต่ละตัวไปไปแบ่งโวลต์หรือไปกินโวลต์เนี่ยมันจึงได้ไม่เกินอย่างละกี่โวลต์ แปดโวลต์เพราะฉะนั้นเส้นนี้จะรับได้มากที่สุดกี่โวลต์ครับ สิบหกโวลต์ใช่ป่ะแต่ถ้ามาดูเส้นบนตัวนี้คือหกโวลต์ครับหกโวลต์และหกโวลต์เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสามตัวมาบวกกันมันจะรับได้ทั้งหมดกี่โวลต์ สิบแปดโวลต์หก สามสิบแปดเส้นล่างรับได้สูงสุดสิบหกโวลต์เส้นบนรับได้สูงสุดสิบแปดโวลต์เพราะฉะนั้นทันทีที่พี่เพิ่มความต่างศักย์ขึ้นไปจนถึงสิบหกอันล่างขาดแล้วหรือยัง เกือบแล้วถูกป่ะพอเกินสิบหกไปปุ๊บทำไมทันทีขาดทันทีต้องไปรอสิบเจ็ด สิบแปดข้างบนไหม ไม่ต้องครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ความต่างศักย์สูงสุดที่รับได้คือนับตามเส้นล่างได้เลยครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่โวลต์น้อยกว่าทำไมครับ ก็ขาดแล้วเพราะนั้นตัวนี้คือแปดกับแปดรวมเป็นสิบหกเราดันไปจนถึงสิบหกโวลต์อันนี้เรียบร้อยแล้วครับเลยไม่ไปต้องไม่ต้องไปรออันบน นะอันนี้คือเป็นหลักการที่เราเอาเรื่องของกำลังไฟฟ้าแต่ว่าสังเกตนะครับว่าถ้าเป็นข้อสอบมหิดลเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราไปคำนวณตัวนี้แบบตรงๆนะน้องจำไว้นะข้อสอบที่บอกว่ากระแสเท่ากับเท่าไหร่ความต้านทานเท่ากับเท่าไหร่ในมหิดลเนี่ยไม่มีหรอกมีแต่ลักษณะของข้อสอบที่ต้องเอาสมการมาวิเคราะห์ผ่านการทดลอง นะข้อสอบมหิดลจะเป็นแนวนี้นะครับและเวลาเราวิเคราะห์จำไว้เลยนะครับว่าเราต้องเอาสมการมาอ้างอิงเสมออย่ามั่วนะอย่ามั่วนะครับสำหรับกรณีนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเรื่องนี้และเข้าใจลักษณะการทดลองถึงจะทำได้ นะครับเอาละครับสำหรับข้อนี้ก็ฝากน้องๆไปตอนแรกคิดว่าข้อนี้จะเป็นข้อที่ง่ายที่สุดปรากฏว่าน้องตอบกันยังไม่ได้ไปทบทวนนะครับไปทบทวนแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะเอาโจทย์ซีรีส์ใหม่ๆชุดใหม่ๆเนี่ยมาสอนพวกเราอีกก็ติดตามนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าพี่กะเอาพวกสมบัติสารมาให้พวกเรากันดีกว่านะสวัสดีครับ
ก็จบกันไปอีกตอนแล้วนะครับ พี่หวังว่าน้องๆคงได้ประโยชน์กันนะครับ ตอนต่อไปพี่โหน่งจะพาไปพบกับโจทย์เรื่องอะไร คอยติดตามกันนะครับ ที่ YouTube slash ondemandacademy แล้วพบกันครับ